นี่ก็จะมีสายน้ำหยดแล่นมาให้ตลอดนะครับ นี่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นน้ำปุ๋ยนะครับพี่น้อง เห็นบ่ เพราะว่าน้ำนะครับ มันจะหยดออกจาก นี่ครับ ที่ผมยกขึ้นนี่นะครับ จากผักตัวนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่แกลบนะครับ มันก็จะหยดลงนี่ พอหยดลงนี่แล้วนะครับ เขาก็จะล้นออกนี่นะครับ จากฮูที่เฮาเจาะระบายไว้นะครับ แล้วก็ซึมลงดินไปนะครับ ตัวที่ได้รับผลประโยชน์ต่อไปก็คือนะครับ เป็นชะอมนะครับ ชะอมก็เป็นใบเขียวงามนะครับ แดดออกเห็นบ่พี่น้อง แดดออกนี่ ต้นไม้ก็สิได้รับแสงแบบนะครับ ถือว่าเต็มๆ อยู่เด้ครับพี่น้อง เฮาเบิ่งคนปลูกผักน่าจะฮู้นะครับ ว่าผักมันเงื้อหาแสงบ่นะครับ ตัวนี้มันขึ้นตรงตามธรรมดานะครับ ถ้าแสงบ่พอมันสิยื้อไปหาแสงนะครับ เฮาสังเกตได้อีกง่ายๆ คือแบบสังเกตผักเฮานะครับ ข้างบนนะครับ คือจั่งชะอมเฮาแนมไปปุ๊บนี่ บ่ว่าสิแนมไปแนมมานะครับ ชะอมนี่มันจะบ่สูงไปกว่านี้ครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาตัดยอดนะครับ ตัดยอดไว้ มันก็สิแตกตา มันก็สิออกยอดจั่งซี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นผลพลอยได้ เฮาได้เก็บได้กินไปนะครับ ข้างใต้ชะอมนะครับ เพราะว่าชะอมนี่มันมีหนามนะครับ อาจสิได้แค่ชะอม พอใต้ชะอมลงมาก็ได้ผักอีกนะครับ ก็ถือว่าผสมผสานของแท้อยู่นะครับ หดน้ำก็บ่ต้องไปหดชะอม หดผักกะหล่ำชะอมก็ได้นำนะครับ ตัวนี้คือการนะครับ เฮ็ดให้มันเป็นผสมผสานนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ กำลังหดน้ำต้นไม้ ลมแฮงแฮงครับพี่น้อง ลมแฮงจั่งซี้นะครับ เฮ็ดให้ดินนี่แห้งเร็วๆ นะครับ มื้อนี้เฮาต้องมารดน้ำนะครับ หดน้ำซุมื้อครับพี่น้อง ก็มื้อละ 10-20 นาทีนะครับ เพิ่มจำนวนขึ้นไปนะครับ เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ครับพี่น้อง ต้นกล้วยเฮานี่กำลังงามครับ เป็นกล้วยไข่นะครับ ภายใต้หม่องนี้ครับพี่น้อง พี่น้องสิเห็นได้ว่าการเฮ็ดสวนผสมผสานนะครับ มันบ่แม่นว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ในระยะที่สั้นๆ นะครับ ช่วงแรกนี่ปลูกบ่งามเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ ทรายแบบแกลบเลยนะครับ ใบเหลืองนะครับ เฮาก็ต้องหาอินทรีย์วัตถุมา บ่ว่าสิเป็นพวกขี้ไก่ ขี้ไก่ก็ดีนะครับ พวกแกลบนะครับ แล้วก็พวกวัชพืชหญ้านะครับ เฮาจะปล่อยให้หญ้ามันยาวนะครับ หลายคนนะครับ อยู่ใกล้ๆ ผมนะครับ ขี่รถผ่านไปผ่านมาจะเห็นว่าเป็นหยังบ่าวฉลามคือนะครับ ปล่อยให้หญ้ามันรกแท้ในสวนนะครับ เพื่อเฮาจะเอามาตัดคุ้มนะครับ เพื่อสร้างนะครับ ให้ดินมันร่วนซุยนะครับ ไต่ลงมาครับพี่น้อง เฮาก็จะปลูกพวกบักเขือนะครับ นี่เป็นบักเขือนะครับ ไว้ป่นไว้หยังนะครับ บักเขือคางกบ บักเขือเปราะเฮานี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็จะมีนี่ครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับพี่น้อง สุพรรณบุรี 50 นะครับ นี่ อ้อยคั้นน้ำนะครับ นี่ก็จะสลับกันแบบนี้แหละครับ ยาวไปเลยนะครับ ต้นกล้วยตอนนี้กำลังสวยนะครับ ใบกำลังเขียว เพราะว่าเขาเริ่มนะครับ ได้รับธาตุอาหารนะครับ น้ำนี่เห็นบ่พี่น้อง หดปุ๊บมันสิกระจายชุ่มชื้น เป็นเหมือนฝนตกเลยครับ ในบริเวณแถวนะครับ ส่วนใหญ่เฮาจะปลูกไปมันจะเป็นแถวนะครับ น้ำหดทีเดียว เปิดทีเดียวนะครับ ก็จะชุ่มชื้นทั่วกันเลยนะครับ จนไปฮอดฝั่งพุ้นก็จะมีสลับกันนะครับ ต้นกล้วย ต้นอ้อย บักเขือ ต้นกล้วย ต้นอ้อย บักเขือนะครับ แต่ว่าหลักๆนะครับ ในที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่จะเป็นสวนป่าเห็ดนะครับ พี่น้อง นี่ เป็นปลูกยางนาไว้นะครับ นี่ แต่ขนาดต้นไม้ป่าก็ยังใหญ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ ต้องสู้กันไปนะครับ พี่น้อง เอา เดี๋ยวสิพาพี่น้องอัปเดตในสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ มื้อนี้ตั้งใจสิพาพี่น้องมาอัปเดตกะหล่ำครับ ปลูกในกระถาง บักฮุ่งก็ได้กินแล้วนะครับ พี่น้อง หักแตกยอด นี่คือ ครับ นี่คือกะหล่ำครับพี่น้อง หลังจากบ่าวสลามถ่ายไปประมาณ 2-3 สัปดาห์นี่มั้งครับ เบิ่งติครับตอนนี้ เบิ่งติล่ะ เริ่มจะห่อแล้วเด้ นี่ เริ่มจะห่อแล้วนะครับ ถือว่าเป็นผลผลิตนะครับ ผลพลอยได้ที่น่าภูมิใจแฮง เพราะว่าหนึ่งกระถางเฮาก็ลงทุนบ่หลายนะครับ บวกกับสายน้ำหยดนำนะครับ สายน้ำหยดเฮาซื้อมาเป็นม้วนนะครับ ม้วนหนึ่งก็ 1,000 เมตรนะครับ 700 กว่าบาทเองนะครับ ก็ใช้ได้แบบยาวๆเลย ตัวนี้ก็ใช้ได้แค่เท่าใดนี่ครับพี่น้อง บ่กี่สิบเมตรนะครับ เบิดแฮงก็ประมาณ 10 กว่าเมตรเท่านั้นนะครับ ก็เหลืออีกบักหลายหนึ่ง ก็ใช้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บาดนี้เฮาสิวางสายน้ำหยดแบบนี้บ่ได้นะครับ เพราะว่าสายมันนิ่มนะครับ ปัญหาของพวกที่จะเจอนี่ก็คือ สายรั่วสายขาด มดแดงไฟกัดนะครับ นี่โดนแน่นอนนะครับ จากผมถ่ายนะครับ รอบก่อนนะครับ เบิ่งตอนนี้ โอ้ มันต่างกันแฮงเลยครับพี่น้อง นี่น้ำมันจะหยดลงสิพี่น้อง นี่ มันจะเป็นน้ำไหลผ่านนะครับ น้ำไหลผ่านจังซี่เลยนะครับ บ่ต้องห่วงว่าจะมีนะครับ พวกมดพวกหยังขึ้นมากิน เพราะว่ามันเป็นถังนะครับ ตัดขาดจากดินโดยสิ้นเชิงนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยกขึ้นมาไว้นะครับ เฮ็ดเป็นดินเอาเปาะไว้นี่ เพื่อปลูกผักระยะสั้นไว้กินนะครับ ตัวนี้นะครับ ผักกะหล่ำพวกนี้ผมบ่ได้นะครับ ใส่สารเคมีฉีดไล่เพลี้ยไล่หยังนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะมาเบิ่ง แต่ว่าโดยรวมแล้วนี่บ่ทันได้ฉีด แต่ว่าก็บ่มีแมลงนะครับ บ่ฮู้ว่ามันอาจจะเป็นปีแรกหรือจั่งใดนะครับ ตัวนี้เพิ่งลองทดลองปลูกนะครับ ทุกต้นนะครับจะงามนะครับ ไล่เลี่ยกันนะครับ เพราะว่าบ่ได้ปลูกมื้อเดียวนะครับ บางต้นก็งาม บางต้นก็บ่งามนะครับ ก็แล้วแต่ต้นกล้าต้นพันธุ์เฮานะครับ ต้นหนึ่งมีสองหัวก็มีครับพี่น้อง เป็นแฝด เห็นบ่ครับพี่น้อง ถ่ายสัปดาห์หว่างหั้น ไอ้ <laughs> คลิปก่อนหน้านี้เนาะ ก็ยังบ่ทันปานนี้เด้ ใบเขามันบ่ทันได้คลุม บ่ได้คลุมฮอดถังปานนี้นะครับ ต่อไปนะครับพี่น้อง ใบเขานี่นะครับ จะเป็นเหมือนดอกไม้เลย เป็นช่อเลยนะครับพี่น้อง หลังจากเขาตัดหัวหลักไปกินแล้วนะครับ ก็สิได้นะครับ พวกลูกกะหล่ำนะครับ เขาเอิ้นอิหยังนะ <laughs> ผมเอิ้นลูกมันเนาะ มันสิเกิดนำข้างอีก เป็นกะหล่ำหัวน้อยๆ นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปเฮ็ดอาหารได้นะครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ช่วงกลางวันนะครับ จั่งซี้ นี่ ต้นนะครับ ชะอมนะครับ มันจะหุบใบเข้าแบบนี้นะครับ มันจะบ่กางใบคือจั่งตอนเช้ากับตอนแลงนะครับ กลางวันมันจะหุบใบจั่งซี้ มันเฮ็ดให้แสงนี่ลอดผ่านนะครับ เข้ามาหาผักนะครับ เฮ็ดให้ผักนี่สามารถอยู่ในฮ่มรำไรได้แบบสบายชิวๆ เลยนะครับ ถังน้ำนะครับ ผมย้ำมาตลอดเลยว่าบ่ควรจะเอาไปตั้งกลางแดดกลางแจ้ง เห็นบ่ เวลาแดดออกนะครับ ถังนะครับ มันโปร่งแสงนะครับ โอกาสที่จะแดดเผารอบข้างเฮ็ดให้ดินมันร้อนนี่ มีโอกาสสูงครับ เฮ็ดให้ผักเฮานั่นเหี่ยวแล้วก็เฉาลงได้นะครับ ฉะนั้นมันควรจะอยู่ฮ่มรำไรนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คือจั่งผักที่ผมปลูกอยู่นี่นะครับ มันก็อยู่ในฮ่มรำไร เห็นบ่ครับพี่น้อง มันก็จะแสงนี่จะเข้าถึงทุกด้าน แต่ว่าก็บ่แม่นว่าจะปิดแสงทั้งเบิดนะครับ แล้วก็แสงก็สิบ่ได้เข้าทั้งเบิดนะครับ นี่คือเอิ้นว่ารำไรนะครับ นี่ก็จะมีสายน้ำหยดแล่นมาให้ตลอดนะครับ นี่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นน้ำปุ๋ยนะครับพี่น้อง เห็นบ่ เพราะว่าน้ำนะครับ มันจะหยดออกจาก นี่ครับ ที่ผมยกขึ้นนี่นะครับ จากผักตัวนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่แกบนะครับ มันก็จะหยดลงนี่ พอหยดลงนี่แล้วนะครับ เขาก็จะล้นออกนี่นะครับ จากฮูที่เราเจาะระบายไว้นะครับ แล้วก็ซึมลงดินไปนะครับ ตัวที่ได้รับผลประโยชน์ต่อไปก็คือนะครับ เป็นชะอมนะครับ ชะอมก็เป็นใบเขียวงามนะครับ แดดออกเห็นบ่พี่น้อง แดดออกนี่ ต้นไม้ก็สิได้รับแสงแบบนะครับ ถือว่าเต็มๆ อยู่เด้ครับพี่น้อง เฮาเบิ่งคนปลูกผักน่าจะฮู้นะครับ ว่าผักมันเงื้อหาแสงบ่นะครับ ตัวนี้มันขึ้นตรงตามธรรมดานะครับ ถ้าแสงบ่พอมันสิยื้อไปหาแสงนะครับ เฮาสังเกตได้อีกง่ายๆ คือแบบสังเกตผักเฮานะครับ เบิ่งติล่ะ แต่ละต้นนะครับ ถือว่างามนะครับ มีทั้งเบิดนะครับ ที่ปลูกกะหล่ำโดยเฉพาะนี่ก็สิอยู่ที่ 60 กว่ากระถางนะครับ นี่ราวๆ ประมาณนั้นเนาะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นผักปลอดสารไว้กินเองในครัวเฮือนเฮาครับพี่น้อง นี่คือจั่ง ปู๊ ตัวนี้งามแฮงเด้พี่น้อง นี่งามกว่าหมู่เลย ปิดเต็มกระถางเลยครับพี่น้อง ข้างล่างก็บ่ต้องห่วงว่าจะมีวัชพืชขึ้นนี่ หญ้าก็จนเหลืองนะครับ เกิดบ่ได้นะครับ เพราะว่าเฮาใช้สายน้ำหยดนี่ ข้อดีคือเฮาบ่ต้องมาลากสายหด ถ้าเฮาลากสายหดมันก็ต้องมีฝักบัวนะครับ ติดไปนำ ฉะนั้นดินมันจะฟงออกเบิดนะครับ ตัวนี้มันจะค่อยหยดลงไปจั่งซี้พี่น้อง นี่ ค่อยๆ หยด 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 หยดลงไป สาเหตุที่เฮาต้องใช้เป็นแบบนี้คือว่ามันหนึ่งมันหลายถัง จำนวนที่หลาย ถ้าเฮาหดแต่ละถังนี่ มื้อหนึ่งบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังดอกพี่น้อง ก็สิได้มาหดแต่ผักนี่ก็แล้วไปซื่อๆ มื้ออื่นก็ต้องมาหดผักอีก เพราะว่าผักนี่มันต้องการน้ำแทบสิว่าทุกมื้อเด้อครับพี่น้องเด้อ ต้องการรดน้ำทุกมื้อนะครับ มันจั่งจะบ่เหี่ยวบ่เฉานะครับ พอเฮาเปิดนะครับปุ๊บ 4-5 นาทีนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะนะครับ แล้วเฮาไปเฮ็ดงานอย่างอื่น เฮาเปิดถิ่มไว้นะครับ นี่คือน้ำหยดนะครับ แล้วก็นี่ครับ ผักผลผลิตที่ได้ อู้ เป็นตาออนซอนแฮงเลยนี่ ตัวนี้ นี่กำลังพวมสิห่อ ผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกอยู่ดอกนะครับ ว่ามันสิไปรอดส่ำใดนะครับ สิได้กินอีหลีอยู่บ่ หรือว่าสิได้เอาไปให้หอยกิน หรือบ่ไปสับให้หมูเนาะครับเนาะ นี่ข้างบนนะครับ คือจั่งชะอมเฮาแนมไปปุ๊บนี่ บ่ว่าสิแนมไปแนมมานะครับ ชะอมนี่มันจะบ่สูงไปกว่านี้ครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาตัดยอดนะครับ ตัดยอดไว้ มันก็สิแตกตา มันก็สิออกยอดจั่งซี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นผลพลอยได้ เฮาได้เก็บได้กินไปนะครับ ข้างใต้ชะอมนะครับ เพราะว่าชะอมนี่มันมีหนามนะครับ อาจสิได้แค่ชะอม พอใต้ชะอมลงมาก็ได้ผักอีกนะครับ ก็ถือว่าผสมผสานของแท้อยู่นะครับ หดน้ำก็บ่ต้องไปหดชะอม หดผักกะหล่ำ ชะอมก็ได้นำนะครับ ตัวนี้คือการนะครับ เฮ็ดให้มันเป็นผสมผสานนะครับ นี่เด้อครับเด้อ นี่ผมเริ่มตัดนะครับ เริ่มตัดยอดแล้วนะครับ เพิ่งตัดมื้อเช้านี่ครับพี่น้อง ตัดมื้อเช้านี่นะครับ พอตัดปุ๊บนะครับ แสงก็แฮ่งได้หลายขึ้นนะครับ โปร่งแสงเลย นี่ คือจั่งต้นนี่มันอยู่ใต้ฮ่มไม้ ปกติมันต้องยื่อออกมาหาแสง แต่ว่าบ่แม่นครับพี่น้อง แนมไปเบิ่ง อุ้ย เป็นตาออนซอนหายเลยครับพี่น้อง อยู่ข้างหนทางเลยนะครับ เป็นผักกะหล่ำปลอดสาร ยามให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเฮาก็ให้เป็นต้นเป็นต้นได้เลยครับพี่น้อง เฉพาะเจาะจงได้เลยเด้อครับพี่น้องเด้อ บาดนี้ขยับมาอีกจักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาว ผักกาดห่อเนี่ยเนาะ นี่ ตัวนี้ผมไปบอกเขาว่าเอาผักกาดห่อ ผักกาดขาวนะครับ บ่ฮู้ว่าเขาเอามาถืกหรือบ่หรือจั่งใดนะครับ ตัวนี้ <laughs> รอเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ ก็ทรงๆ อยู่ดอก ตัวนี้เสียดายพื้นที่นะครับ ของมันแก้วนะครับ มันแก้วญี่ปุ่นนะครับ ผมก็เลยนะครับ เอาผักนี่มาเสียบไว้ เป็นหยังคือว่าเสียดาย เสียดายแล้วพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องลองเบิ่งติล่ะ มันแก้วนะครับ หัวมันอยู่ในกระถางก็จริง แต่ว่าเครือมันน่ะเลื้อยหนี พอเลื้อยหนีแล้วมันเฮ็ดให้พื้นที่มันว่างนะ คือเหมือนตัวนี้ ตัวนี้ผมขอเสนียบไปอีกก่อน เห็นบ่พี่น้อง มันก็เลื้อยหนี เลื้อยออกไปนะครับ ทางข้าง แล้วพื้นที่ในกระถางมันว่าง ผมลองเอานะครับ ผักนะครับ มาใส่เบิ่ง อย่างน้อยๆ ก็ได้เก็บกินได้เด้อครับพี่น้องนี่ นี่ เป็นผลพลอยได้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่างามเด้ มันบ่ได้รั้งเนาะ เป็นฮ่มรำไรกำลังพอดีเลย นี่ สายน้ำหยดสิแล่นผ่านมาเบิดแล้วครับพี่น้องครับนี่ ในกระถางน้ำดื่มเก่านะครับ นี่คือยังเหมือนตัวนี้ครับพี่น้อง นี่เครือมันนะครับ เครือมันจะสีม่วงนะครับ เครือมันจะเลื้อยออกไปแล้วนะครับ ที่เหลือนะครับ มันก็สิมีเล็กๆ น้อยๆ ผมก็เอากรรไกร เอากรรไกรมาตัดแต่งเพื่อให้มันเปิดแสงขึ้นนะครับ แล้วก็เอาผักมาลงนะครับ ผักนี่ฮากมันจะอยู่ตื้นนะครับ หัวมันเนี่ยฮากมันจะลงไปข้างล่างอยู่นะครับ ก็หากินนำกันไป หดน้ำทีเดียวนะครับ ตัวนี้ได้สามอย่างเลย ได้ทั้งผัก ได้ทั้งมัน ชะอม โอ้ ถือว่าคุ้มอยู่เด้อครับพี่น้อง เหมือนกับมันเป็นแหนงขึ้นจังซี่ นี่ผมต้องมาตัดออก นี่ โอ้ มันมาตั้งแต่ทางพุ้นครับพี่น้อง มันมาจากเครืออื่นนะครับ ต้องเอาลงนะครับ เขาจะเลื้อยไป เปิดแป๊บเดียวครับพี่น้อง เห็นบ่ข้างล่างนี่ หม่องนอกจากที่มันจะลงในถังแล้วนะครับ ม้วนที่ลงข้างนอกก็มีนะครับ ดินจะซุ่ม ดินจะซุ่มนะครับ ฮากต้นไม้ก็สามารถกินได้ กินน้ำปุ๋ยในผักเฮานำ แล้วก็หากินเองนำนะครับ ตัวนี้ก็คือเฮ็ดให้มันง่ายแหละครับ เฮ็ดให้มันง่ายแบบผสมผสาน พอแนมมาเห็นบ่พี่น้อง มันเข้าท่าอยู่เด้ เว้าถึงว่าทดลองเฮ็ดเด้อพี่น้อง มันบ่ได้เป็นหลักสูตรอิหยังดอก แต่ว่าผมทดลองเฮ็ด แต่ให้เข้าใจว่า กระถางน้ำดื่มนั่นบ่ควรจะเอาไปตากแดดนะครับ ต้องอยู่ในฮ่มรำไร จะดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคะน้าบัดนี้ มาฝั่งทางนี้ลองเอาคะน้ามาใส่เบิ่ง คะน้าเห็ดหอมนะครับ ก็สิมีฮอดคะน้ากินบัด สองสามอย่างพุ้นเด้ครับพี่น้อง เห็นบ่ ถ้าเฮาปล่อยไว้ ถ้าแสงมันมีหญ้ามันก็เกิด สังเกตง่ายๆ เด้อพี่น้อง นี่ บ่ได้มีหยังซับซ้อนเลย คะน้านะครับ มันก็ติดอยู่ได้แหละ นี่ ตัวนี้กำลังตั้งโตได้ ความงามนะครับ ก็อยู่กับมันกับหยังไป ถือว่าเป็นผลพลอยได้อย่างที่น่าทึ่งอยู่เด้อครับพี่น้อง บัดพอหวิดจากเฮาปลูกในกระถาง กระถางผมเบิดแค่นี้นะครับ พอเบิดแค่นี้มาปุ๊บนะครับ สายน้ำหยดนะครับ ก็แล่นต่อมาเลยนะครับ แล้วก็จะหยดนะครับ น้ำทิ้งไปใส่ต้นชะอมเลยนะครับ เต็มไปเลยนะครับ นี่ มันก็หยดเล่นอยู่จั่งซี้แหละครับ เห็นบ่นี่ ชุ่มชื้นคักเด้ สายไปฮอดไสนะครับ หยดไปฮอดหั่น ตัวนี้คือข้อดี แต่ว่าเฮาควรจะนะครับ เอาเขาขึ้นมาข้างบน โดยกรณีนะครับ ป้องกันจากมดแดงไฟนะครับ มดคันไฟนะครับ เขาก็จะหยดอยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง แต่ก่อนเฮาจะเอามาผูกใส่กับต้นชะอมนี่ มันจะมีหนาม เฮาควรลูบหนามเขาออกก่อน ค่อยเอาเชือกเอาหยังมามัดใส่จั่งซี้นะครับ มันจะได้หดแค่หน้าเดียวเท่านั้นแหละครับพี่น้อง หน้าแล้งนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เฮาก็จะบ่ได้หดเขาดอก เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะครับ มันจะเข้าหน้าฝนนะครับ หดบ่กี่เดือน แต่เฮาก็ง่ายนะครับเนาะ นี่คือเบิ่งเด้อครับ โอ้ สวยงามเด้ <laughs> ลมพัดมาเห็นบ่ครับพี่น้อง เฮาตัดออกแล้ว มันก็สิบ่ได้ต้านลมแฮงนะครับ ลมก็จะผ่านได้เลยเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ การปลูกแบบผสมผสานสูตรบ่าวฉลามนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันก็ค่อนข้างที่จะปลูกอิหยังก็ยาก มันเป็นดินทรายนะครับ พอเฮาขยับมาฝั่งนี้อีกจักหน่อยครับ ฝั่งนี้มาเบิ่งระบบน้ำของที่เฮาหดให้กับพวกต้นฝรั่งแหน่ แล้วก็ต้นยางนา นี่คือเขาเริ่มจะหากินแล้วก็ฮากเขาเดินดีเลยครับพี่น้อง แล้วก็มีเชื้อเห็ดนำเด้ ผมได้ยินนะครับ จากผู้เพิ่นปลูกเห็ดมานะครับ เป็นเซียนเป็นหยังนะครับ ต้นไม้ถ้ามันถอดยอดนะครับ ดี ถอดยอดตลอดนี่ หมายถึงว่าระบบฮากเขาเดินดี แล้วก็ถ้าเฮาใส่เชื้อเห็ดนี่ก็มั่นใจเด้อว่าพวกนี้ล่ะติดเชื้อแน่นอนนะครับ พอหันไปเบิ่งทางนี้บาดนี้ โอ้ย ยอดเป็นเหลี่ยมๆ อยู่ครับพี่น้อง ชุ่มชื่นครับ แป๊บเดียวนะครับ ผมเอาหัวสปริงเกอร์ใส่นี่คือต้นต่อต้นเลยเด้ครับพี่น้อง ก็หดจั่งซี้เลยแหละ ต้นนี้อาจสิใหญ่ช้ากว่าหมู่ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้ ผมบ่เฮ็ดให้สูง ผมจะบ่ให้เกิน 5 เมตรนะครับ ผมก็สิตัดยอดมันไว้ ผมสิบ่ใส่เนื้อไม้ครับ ไม้ม่วนนี่จะปลูกแค่ไว้เป็นร่มเงานะครับ แล้วก็เป็นปลูกเห็ดไปนะครับ ฝรั่งก็มีนะครับ พวกบักฮุ่งนี่ก็บ่ได้ใหญ่ธรรมดานะครับ ต้องมีการหักยอดไว้พร้อมนะครับ มันก็สิแตกออกมาหลายหลายต้น หลายต้นหลายกอเนาะ นี่ พื้นดินของผมมันจะชุ่มชื้นตลอดเด้ เพราะว่าเฮาจัดการเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ มันจะโฮงดีนะครับ เปิดแป๊บเดียวก็ชุ่มชื้นนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับพี่น้อง ส่วนนี้จะเป็นบักเขือยาวครับพี่น้อง เฮาทำสาวแล้ว ตัวนี้กำลังงอกใหม่ เกิดใหม่ พร้อมมากับดอกเลยครับ นี่ บักเขือนี่เป็นอิหยังที่อยู่ได้ดนเด้ เบิ่งเหง้าเขาแต่พู้นบักใหญ่หนึ่งนะครับ เหง้าบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย ลมก็แฮงครับพี่น้อง ต้นไม้นี่มันสิรอดอยู่บ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งลม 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 เบิ่งฟ้านะครับ สภาพแวดล้อมนี่สำคัญแฮงเลยครับเด้อ สปริงเกอร์ขนาดครึ้มครับ ทำงานทีละ 100 กว่าหัวนะครับ ก็หมุนอยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง ช่วงนี้ลมจะหลายแน่พี่น้อง ลมหลายลมแฮงนะครับ ต้นไม้เฮานี่บ่ทันได้แต่งกิ่ง ก็สิรับแรงต้านอย่างคักเลย บาดดินพวกนี้จะเป็นดินที่อ่อนโตได้ง่ายนะครับ เฮาต้องมีการเอาไม้มาค้ำมัดผูกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ถึงจะรอด <laughs> รอดฤดูฝนฤดูอันนี้ไป จนกว่าฮากแก้วเขาสิยึดได้ดีเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูคือเก่าครับ ได้เก็บได้กินได้ละ ผลพลอยได้ของสวนนะครับ ก็จะมีสปริงเกอร์ให้ทุกต้นเลย ตัวนี้แตงไทยที่เหลือจากรอบก่อน ในเหี่ยใส่ก็เกิดครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงอีกปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะเกิดเห็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบักฮุ่งบัดนี้ <laughs> จะสุกแล้วแหละพี่น้องครับ นี่เหตุผลนะครับ สำหรับการหักยอด หักยอด หักยอดต้นนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาปล่อยไว้นะครับ มันจะสูงแน่นอน แล้วก็สูงยังบ่พอนะครับ อาจจะโค่นพร้อมนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ผมก็เลยหัก พอหักก็แตกออกมา หนึ่ง สอง นะครับ สาม ฝั่งพุ้นนะครับ พร้อมกับดอกเลยครับ ออกมาพร้อมดอก พร้อมหน่วยนะครับ ออกมาพร้อมกันเลย ตัวนี้เป็นต้นแรกนะครับ มีหน่วยนะครับ <coughs> ต้นที่เหลือนี่ก็เป็นแหนงเขานะครับ ก็ติดดอกออกผลมาคือกันนะครับ ฝั่งทางนั้นก็จะเริ่ม กล้วยเริ่มเขียวงามแล้วนะครับ ปีแรกนี่บอกเลยว่าเฮ็ดยากแฮงครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดินที่แกบนะครับ ดินทราย ตัวนี้ก็ต้องมีอินทรีย์วัตถุหลายๆ ครับ ปุ๋ยนี่ขาดบ่ได้นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับ ต้องใส่ต้องอัด เพราะว่าถ้าปล่อยให้ต้นไม้มันเหลืองนะ มันจะรั้ง แล้วมันรั้งแล้วมันเฮ็ดให้เสียเวลาดนนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้งัวก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีนะครับ เบิ่งแต่ล้ม โอ้ย เป็นตาฮ้ายแฮงเลยครับพี่น้องครับ ล้มจนต้นไม้แบบว่าแอละแน่เลยครับพี่น้องครับ คักหลาย เอา จั่งใดก็รอติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับผักนางอ่างหญ้าบ่าวสลามนะครับ ฝั่งนี้เว้ากันมาก็ตั้งดนนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง พอเบิ่งจั่งซี้มันก็สวยงามดีนะครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ มันเป็นเรียงรายกันปื๊ดยาวนะครับ จักหน่อยชะอมก็ออกยอด ได้เก็บกินยอด ได้กินผัก สารพัดสารเพเนาะ ก็แล้วแต่พี่น้องจะไปพลิกแพลงใส่นะครับ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับนี่ พอกลางวันใบมันก็สิหุบเข้า แดดมันก็สิส่องลงทางใต้นะครับ น้ำก็เห็นบ่ เริ่มหงไปเบิดแล้ว ขนาดน้ำหยดเด้นี่ เปิดควบคู่กันกับพวกสปริงเกอร์หมู่นั้นครับพี่น้องครับ อ่ะ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ให้กำลังใจกันไปเนาะครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าในการอัปเดตเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งนะครับ อัปเดตข้างหลังบัดนี้ มีข้างหลังนะครับ ซุ่มเฮ็ดไปอยู่นะครับ รอเบิ่งนะครับ ว่าการปลูกแบบผสมผสานนะครับ มันเป็นแบบใดนะครับ ข้างหลังเนี่ยอาจจะมีเทคนิคหลายๆ อย่างนะครับ แฝงไว้อยู่นะครับ ผมก็จะไปเว้าพูดคุยอธิบายให้พี่น้องได้นะครับ เอาไปเป็นแนวทางเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามด้วยครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ